เฮ้ย แน่ ท่าน้ำนนท์ท่านนท์ดังหนีไม่ได้นะประสิทธิโชคคุณจะมารูปแบบของลูกค้าแบบนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหมมันจะไปไหมอยากรู้มันจะไปไหมผมจะไม่จ้องมันเว้ยทุกคนผมจะแบบเนียนๆนะ
That's 150.
150ใช่ไหม
Great, thanks, it already smells amazing.
ขอบคุณนะมันหอมมากเลยเจ๊นั่งข้างไหมประสิทธิโชคอะคิดอะไรไม่ออกก็ต้องท่าน้ำนนท์เจ๊เต้นไหม เจ๊ไม่เต้นนะเจ๊ปกติเว้ย เฮ้ย มันยังไม่ไปวะ ดูดิ ไม่ร้อนใช่ไหม รูดขนาดนี้ แสบมือไหมผมจะเก็บมันไว้ ผมจะเก็บมันไว้อย่างเงี้ยแหละ นอกจากไก่ผมจะหมดเนี่ย
Two shawarma, no grill.
สองชอ มามันมีเตาด้วยนะ
Got it, 300.
300สีโชคตัวต่อไปออกไปยังวะตรงเนี้ยเอ้ยตรงนี้ก็มีถ้าผมขยับอ่ะ